เดือดได้เทื่อสองเทื่อเลยมั้ง น้ำผู้หลายเถอะวะ ไปเดือดไว้น้ำไหลแห้งความ สวัสดีครับ อยู่กับพรสบายดีเมืองอุบลมานี่ ออกมา ตกปลาครับ สเปนตอนนี้เปิด เฟส2แล้ว สามารถออกมาล่าสัตว์ตกปลาได้ หลังจาก กักตัวอยู่ในบ้าน มาเป็น2 เดือน <laughs> เดือน2 เดือนละ ฮะ เนี่ยปลาเหรอเนี่ยดึกสองสาม นี่อยู่ที่ ก็น้ำไหลเถอะ เบิ่งวิว พามาเบิ่งวิว เบิ่งวิวทิวทัศน์แต่นั้น
ไม่ยังกัน
ไม่
ปลาตัวนั้นแหม่ จับเอ้ยเอ้ยปล่อยเออปล่อยหน่อยปล่อยหน่อยโอ้ยมัน เออบ้านี่ ฮึบ โอ้ยังดอก ฮึบ ใจเย็นๆไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืน ฮึบใส่ละปลา ใส่ตัวปลาเป็นไงวะ
เดี๋ยว
ไม่ต้องงัดไม่ต้องดึงรัดนะ
เอาให้แห้งเลย
ฮึบ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ โอ้
แต่ว่า
เดี๋ยวนะ
คน
เอาปล่อยเบ็ดเออครับโอ้ยกล่องจะไปทางไหนดอก
เขาก็ เห็นปลาวะ
พูดปลา
เออ ใครบ้างใครบ่เฮ้ย
เพิ่งหาผ้าโน่นนะ มันสอนข่อยยุ่งหันมากิน
เออ มัดเบ็ดพันเหลียวอยู่วะ
ไปดึกไปใส่
ฮะ
ไปดึกลงกดอ่ะ
บ่แล้วไปดูตรงนี้ย้อน
ฮะ
มัดเบ็ดพันเหลียวอยู่ ไฟมันหมุนอยู่หันมันหัน หมุนอยู่มองปลายมันใหม่อ่ะ
มันตอดเบ็ดอยู่หันตอด
เออ ไฟมันเอ็ม ดินตับๆอยู่หันมองหัน
เอาพูด
ไปเลยย้อนเสียเลย
ของแท้ได้นี่ของแท้ได้นี่
เอา
เป็นผู้จับเอาแล้วว่ามื่อนี่
มัดเบ็ดพันเหลียวอยู่
เนี่ยมันสิมันสิละ
โอ้
มาไปย่างไป เสียกอยู่ใส่
โห
ทำไงวะ เป็นขึ้นบ่
ฮะ เป็นพี่แล้วเขียนอะไรปะพี่มัดไปทันเดียว ฮะ
มันมาใส่ถุงยางไว้ก็ได้
ที่ทุ่งไงก็ได้ทุ่งนี้
ถุงดำ
เขียนอะไรปะ ขั้นเนี่ย
ขึ้นมาเลยเด้เอวห่างอยู่
เดี๋ยว ฮะ ในไปเฮ้ย
มัน โอ้ธรรมดาได้เลย
นี่ต้องไปหนีมาหัน เที่ยวเห็นมันเอ ดินอยู่หันดินอยู่ปลายไอ้ ข้างเขาหันเนาะไปเล่นยนต์รัดไอ้นี่
ว่ามันสีซ้อมานี่แหละมันดึงลงที่แรกมันตอดเบ็ดมันบ่กินไง
ไปเห็นหันสองสามตัวแล้วหมุนหันที่แรกแต่มันข้างขวานใหม่หน่อยไปเลยบัวกาย่นขับไปเลยดึกข้ามไปคนเดียว
ใส่ใส่
พูดแล้ว เอาแนวใส่มาผิดบ่
เฮ้ยเจ้าใส่สัน
เด็ดหลังหนึ่งหุ่นไอ้หุ่นมาดิหุ่น ไปหุ่นได้กันได้ไป มองของหุ่นละ งามแล้วงามแล้ว
เขาก็นั่งเลยแต่ว่าเนาะอากาศเย็นอยู่ ใส่ถุงดำเลยมีถุงดำปะ
มี ระเบิดยัง กระต่ายปลาใน ตัวเลยตัวเลย ตัวเลย ที่โยนไปใส่นี่นะ
โอ้หากินมาเลยว่าทุกมื้อนี้
ถุงแดดเนี่ยถุงใหญ่บ่เนี่ย
โอ้ยนี่
นี่เราถุงใหญ่เลยบ่
ถุงอะไรก็ได้ว่าจันบ่นั่น
ถุงหน่อยซ้อนกันเนาะ
นี่เราตักไปสำบายเนาะ โอ้สมมติเราตักไปแล้วไงเนี่ย
บ่เดี๋ยว ปลายังแห้งอยู่เนาะ ปลาห่อจะถือ
มันน้ำตื้นมันได้นั่น
ปลาบ่ทันได้เรียนอยู่เนาะ ไม่มองเรียนไปคือว่านะ <laughs> จ่อ
โอ้โหมีใครได้นี่เนี่ย
ตอนผมยัง
ทั้งหัวลงมา ยก
เอาตั้งเบิ่ง
8 กิโล
แปด
8 กิโลครึ่ง
8 โล 6 ขีด
8 โล 6 ขีด
ยก
8 โล 6 ขีด
นี่เอาล้างให้ เดี๋ยว